ขอนแก่นซิตี้บัสโฉมใหม่ โดยบัสซิ่ง ทรานสิท ปรับปรุงการให้บริการให้ทันสมัย ตอบโจทย์ชาวขอนแก่นมากขึ้น คุณแล้ว ใหม่ ตู้บัสซิ่ง ตู้เก็บค่าโดยสารอัตโนมัติ รองรับการชำระด้วยเหรียญ ธนบัตร และสแกน QR Code และล่าสุดบัตรซิ่ง บัตรโดยสารแบบใหม่ ให้คุณเดินทางได้ประหยัดกว่าเดิม บุย เส้นทางเดินรถใหม่ เพื่อการเดินทางเชื่อมต่อไม่มีสะดุดทั้งจากสนามบิน สถานีขนส่งผู้โดยสาร และสถานีรถไฟ สายสนามบินบขส3ให้คุณเดินทางเข้าเมือง หรือจะต่อรถไปนอกเมืองได้สะดวกยิ่งขึ้น สายรอบเมืองผ่านจุดสำคัญ ทั้งโรงเรียน ตลาด ศูนย์ราชการ ห้างสรรพสินค้า และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อการเดินทางในเมืองได้ง่ายและรวดเร็ว ใหม่ เช็คตารางเวลา และดูตำแหน่งรถได้แบบ Real-time เบยผ่าน LINE @KKCityBus พร้อมทั้งติดตามข่าวสารผ่านทางไลน์ไม่ต้องลงแอปเพิ่มให้คิดยาก ใหม่ ระบบแจ้งจุดจอดตลอดเส้นทาง ไม่หลง ไม่เลยป้าย เข้าใจง่าย ด้วยเสียงภาษาอีสานที่คุ้นเคย
จุดจอดต่อไป เซ็นทรัลขอนแก่น ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางด้วยซิตี้บัสสายรอบเมือง หรือซิตี้บัสสายสนามบิน บขส.3 ได้ที่จุดจอดนี้
แม้อะไรอะไรจะใหม่ แต่คนขับรถของเรายังเก๋าประสบการณ์ และยืนหยัดให้บริการชาวขอนแก่นต่อไป คือเก่าเด้อ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอนแก่นซิตี้บัส กลับมาใช้รถขนส่งสาธารณะกันเยอะๆนะครับ